จริงๆในเรื่องของการปลูกฝังให้เยาวชนรู้เรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าสภาพแวดล้อมนั้นแย่ลงทุกวันนะครับแล้วคนที่อยู่ต่อไปก็คือเด็กๆเยาวชนที่กำลังโตขึ้นมาถ้าสภาพแวดล้อมมันเสื่อมและแย่ลงเรื่อยๆ ในเจเนอเรชันต่อไปก็จะอยู่ด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะต้องปลูกฝังให้เขารู้ถึงสภาวะแวดล้อมที่มันกำลังแย่ลงและจะมีวิธีการแก้ไขให้มันกลับมาดีได้อย่างไรสำคัญมากเลยนะครับไม่งั้นรุ่นเขา เจเนอเรชันเขาจะอยู่ลำบากมากในโลกใบนี้ครับ ก็คงต้องปลูกฝังไปเรื่อยๆอย่างอย่างที่พวกเราทำกันอยู่นะครับจะได้มากได้น้อยอย่างน้อยเราก็ได้ทำ
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อืม
นะครับแล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือจาก ทุกคนนะครับจิตสำนึกของทุกคนในเรื่องของการลดขยะลดการใช้พลาสติกลดการใช้ สิ่งต่างๆลดการถลุงแร่ขุดระเบิดสิ่งต่างๆออกมา ทำให้ทำให้การใช้ ทรัพยากรบนโลกใบนี้มันน้อยลง
ค่ะ
นะครับก็คงต้องทำกันต่อไปเท่าที่จะไหว ที่บ้านผมแยกขยะหมดทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารไม่ว่าจะเป็นพลาสติกไม่ว่าจะเป็นกระดาษเราจะแยกแยกขยะหมด
ค่ะ
อะไรที่นำกลับมาใช้ได้ใหม่ก็นำกลับไปใช้อะไรที่จะส่งให้กับโรงงานที่เขานำไปรีไซเคิลเราก็ส่งเข้าไปเศษอาหารผมก็ทำเป็นปุ๋ย ใส่ต้นไม้ที่บ้านก็อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดในที่ตัวเราจะทำได้เลยที่บ้านก็ก็ทำมาหลายปีแล้วครับอย่างนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่ก้อง
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ